สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆคลายร้อนสำหรับช่วงหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับกับเมนูวุ้นมะพร้าวน้ำหอมครับสูตรนี้เนื้อวุ้นมะพร้าวเนื้อนุ่มละมุนหวานหอมชื่นใจยิ่งได้ทานตอนแช่เย็นๆยิ่งให้ความสดชื่นนะครับแล้วที่สำคัญคือจะไม่หวานมากนะครับหวานละมุนกำลังดีเลยครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยชอบทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำทีละเยอะๆแล้วก็ยัดใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับเวลาลูกๆกลับจากโรงเรียนมาร้อนๆนะครับได้ทานสักถ้วยหนึ่งก็ชื่นใจมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมประมาณ5ลูกเราผ่าออกมาแล้วเราได้น้ำมะพร้าวประมาณ 2,000 กรัมแล้วก็ขูดเนื้อได้ประมาณ400 กรัมครับต่อไปเป็นน้ำตาลทราย100 กรัมเกลือเศษ1/8ช้อนชาแล้วก็ผงวุ้นประมาณ10 กรัมครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำมะพร้าวอ่อนเนี่ยมาเฉาะด้านบนให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับให้มีขนาดใหญ่สักนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะนำวุ้นมะพร้าวใส่ลงไปในลูกมะพร้าวด้วยนะครับเวลาเราใส่หรือเวลาเราทานเนี่ยก็จะได้ทานง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำมะพร้าวเทใส่ภาชนะแยกไว้เลยนะครับวันนี้เราจะใช้น้ำมะพร้าวทั้งหมดประมาณ 2,000 กรัมครับ นี่นะครับเราก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงในภาชนะรอไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับวุ้นมะพร้าวทีหลังครับ เราก็ใช้ที่ขูดมะพร้าวเนี่ยค่อยๆขูดในลูกให้หมดเลยนะครับ ตัวเนื้อมะพร้าวเนี่ยเพื่อนๆจะใส่มากใส่น้อยก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำน้ำมะพร้าวมากรอง1รอบนะครับกรองเอาเศษเนื้อเศษมะพร้าวที่มันติดมาเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับเราก็จะได้น้ำมะพร้าวใสๆแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำผงวุ้นมาเทใส่ลงในน้ำมะพร้าวนะครับจากนั้นเราจะพักทิ้งไว้ประมาณ15นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัวครับ พอเราพักครบ15นาทีเราก็ยกขึ้นตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนผงวุ้นละลายเลยครับวิธีสังเกตว่าผงวุ้นละลายหรือยังนะครับให้เพื่อนๆยกทัพพีมาดูถ้ามันเป็นเม็ดๆที่ทัพพีอยู่แสดงว่าผงวุ้นยังไม่ละลายนะครับเราก็คนต่อไปเรื่อยๆจนไม่มีผงวุ้นติดที่ทัพพีแบบนี้เลยครับ พอผงวุ้นละลายดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปครับจากนั้นเราก็คนต่อไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายกับเกลือเนี่ยละลายเข้ากันครับขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติได้เลยนะครับว่าได้ความหวานถูกใจหรือยังนะครับเพราะว่าบางที่เนี่ยน้ำมะพร้าวอาจจะหวานมากหวานน้อยเราอาจจะเพิ่มน้ำตาลลดน้ำตาลขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับพอเราได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เติมเนื้อมะพร้าวลงไปครับจากนั้นเราก็ตั้งไฟต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยมันสุกนะครับมันจะได้ไม่เสียง่ายครับจากนั้นเราก็พักวุ้นมะพร้าวให้มันอุ่นลงสักนิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่ภาชนะได้เลยครับ วันนี้ daddy จะใส่ลงไปในลูกมะพร้าวนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในแก้วด้วยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็เลือกใส่ภาชนะได้ตามชอบเลยนะครับตัวที่เป็นแก้วเนี่ยเราก็จะเลือกที่มีฝาปิดนะครับมันก็จะเก็บเข้าตู้เย็นได้สะดวกเวลานำออกมาทานก็จะทานง่ายด้วยนะครับหรือใครที่จะทำขายในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับเพื่อนๆก็หาแก้วสวยๆหรือว่าหาพิมพ์สวยๆเอามาใส่นะครับก็สามารถดึงดูดลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นครับ พอเราตักใส่ภาชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปแช่ตู้เย็นครับ daddy จะแช่ตู้เย็นประมาณ2ชั่วโมงนะครับเพื่อให้วุ้นเนี่ยมันเซ็ตตัวครับจากนั้นเราก็สามารถนำออกมาทานได้เลยครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูวุ้นมะพร้าวน้ำหอมครับเป็นเมนูง่ายๆคลายร้อนในช่วงที่หน้าร้อนกำลังจะมาถึงนี้นะครับตัววุ้นเนี่ยมีความนุ่มละมุนรสชาติหวานหอมแล้วก็ทานชื่นใจมากๆเลยนะครับยิ่งได้แช่เย็นๆนะครับทานแล้วหอมอร่อยชื่นใจมากๆเลยครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยจะไม่หวานมากแล้วก็ใช้น้ำมะพร้าวล้วนๆเลยนะครับทำให้วุ้นมะพร้าวของเรานุ่มอร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานทำขายกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ